ศูนย์ไทใหญ่ศึกษา วิทยาลัยชุมชนแม่ฮ่องสอน จัดอบรมพัฒนากลุ่มเสน่ห์โคมไต เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรม ภายใต้โครงการส่งเสริมสืบสานศิลปะและวัฒนธรรมชาติพันธุ์แห่งเมืองแม่ฮ่องสอน เพื่อเพิ่มมูลค่าทางวัฒนธรรมขึ้น ระหว่างวันที่ 13-17 กรกฎาคม 2563 ณ ที่ทำการกลุ่มเสน่ห์โคมไต ตำบลจองคำ อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีครูส่างคำ จางยอด ผู้เชี่ยวชาญด้านการทำโคมไต เป็นวิทยากร
เรื่องมันเป็นการพัฒนาการกับของกลุ่มนะครับ ครั้งแรกนี้ผมเขาก็ทำให้เป็นใส่กระดาษ หรือแม้กระทั่งเราทำโครงสร้างข้างในมันเนี้ย เราก็ทำเป็น เราก็เอากระดาษทั้งหมดนะฮะ กระดาษ แต่ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะมั่นคงกว่า เมื่อก่อนเนี้ยในการต่อข้อแต่ละข้อหรือว่าต่อที่เราต่อกันเนี้ย เราจะใช้กระดาษกาวหรือกระดาษกาวย่นนั่นนะ แต่ตอนนี้เราก็ใช้เหล็กลวดทั้งหมด เมื่อเราแรกๆ ที่เราสอนกันก็ตั้งแต่สอนมา เราสอนมาหลายๆ ที่ ผมรู้สึกว่าเราใช้กระดาษแก้ว หรือกระดาษว่าวที่เป็นหางมันนั่นนะ ที่เป็นหางมัน แต่ที่นี่เนี่ย เมื่อเรามาสร้างกลุ่มของที่กลุ่มโคมไตที่ชุมชนบ้านปางลอเนี่ย เราก็มาทำ หนึ่ง การที่เราเปลี่ยนแปลงในวิธีการทำโครงมัน เราก็จะใช้เหล็กลวดมัด สอง เราก็ตรงนี้เราจะใช้เป็นผ้าทั้งหมดเลย ถ้าเป็นกระดาษเนี้ย มันก็จะอยู่ในแจ้งที่แจ้งไม่ได้ที่โล่งไม่ได้ เพราะว่าหนึ่งฝน หรือว่าถ้ามันเจอข้างนอก กระดาษเนี่ยจะเปลี่ยนสี แต่ตัวนี้มันไม่เปลี่ยนนะครับ แม้กระทั่งลายดอกตัวนี้เนี่ย ลายดอกตัวนี้ อันนี้เป็นกระดาษนะฮะ แม้กระทั่งลายดอกตัวนี้เราก็ใช้ผ้าทั้งหมดเลยฮะ อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงที่ต่อไปในอนาคตก็เราจะทำรูปแบบไหนที่ให้มันเป็นบรรจุภัณฑ์หรือแพ็กเกจที่ให้มันง่ายขึ้น ที่มันอาจจะใหญ่ขึ้นแต่ย่อส่วนลง ย่อส่วนที่ว่าให้มันเก็บง่ายอะไรแบบนี้ครับ
สำหรับการทำโคมตอนนี้นะครับ มันต้องใช้ ทักษะนะครับและความสนใจนะครับ เป็นอย่างมาก แล้วก็ที่จำเป็นคือมันจะต้องเป็นอาชีพของเราต่อไปได้ ถ้าหากว่าเราทำแล้วก็คิดถึงวัฒนธรรมประเพณีของเรา ซึ่งต้องคงไว้ซึ่งวัฒนธรรมประเพณีไทยใหญ่ด้วยครับ
ก็จากที่อบรมมาเนาะ มันก็จะมี น่าจะเป็นรายได้เสริมได้ แต่ว่าต้องจิตใจคนที่เป็นสมาชิกเนี่ยจะต้องมีใจรักด้วยนะคะ ถึงจะทำเป็นรายได้ของตัวเองได้ค่ะ อันนี้นี่ส่งเสริมมากเลยค่ะ การสืบสานวัฒนธรรมตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็คืออยู่ในอุดมการณ์ของตัวเองอยู่แล้วว่า อยากจะมีการที่อนุรักษ์และสืบสานต่อ จากที่เราที่ไม่เคยมีมาก่อนของไทยใหญ่เราเนี่ยค่ะ
สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมห้าหน้า แล้วก็โคมแปดห้อง นี่คือโคมไตโดยเฉพาะ ไม่มีในชาติพันธุ์อื่นนะครับ เป็นองค์ความรู้ให้กับลูกหลานในรุ่นต่อๆ ไป นอกนั้นก็ผสมผสานกันนะ พัฒนารูปแบบทั้งโคมล้านนาโคมไตมาผสมกันบ้างนะครับ แต่อยากจะบอกว่าสามรูปแบบนี้คือโคมไตเฉพาะ ซึ่งมันเป็นภูมิปัญญาของพี่น้องชาวไตหรือชาวไทยใหญ่ของเราโดยเฉพาะนะครับ
นางสาวบุษกร สืบตระกูล ได้กล่าวถึงการอบรมในครั้งนี้ว่า เป็นการต่อยอดจากการอบรมการทำโคมไตจากปีงบประมาณ 2562 ซึ่งเดิมใช้กระดาษแก้วหรือกระดาษว่าวในการตกแต่ง ปัจจุบันได้ร่วมกันพัฒนาต่อยอดเป็นการใช้ผ้าสีต่างๆ ตกแต่งโคมให้สีสันสวยงามและคงทนกว่าเดิม สามารถเก็บไว้ได้นาน ในการอบรมครั้งนี้ได้ร่วมกันออกแบบโลโก้หรือตราสัญลักษณ์ของผลิตภัณฑ์ป้ายชื่อโคมประเภทต่างๆ ให้กับกลุ่ม โครงการดังกล่าวดำเนินการขึ้นเพื่ออนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมการทำโคมไต เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ชุมชน และเพื่อส่งเสริมให้กลุ่มมีอาชีพ มีรายได้ ภายใต้วัฒนธรรมอย่างยั่งยืน
วันนี้ก็เป็นกิจกรรมอบรมกลุ่มโคมไตนะคะ ก็กิจกรรมในการอบรมในครั้งนี้ก็จะเป็น หนึ่ง ก็เป็นออกแบบโลโก้หรือตราสัญลักษณ์ของกลุ่มนะคะ สอง ก็จะเป็นในลักษณะการทำพวกเกี่ยวกับป้ายเพื่อป้ายผลิตภัณฑ์ของกลุ่มนะคะ ในประเภทต่างๆ โคมประเภทต่างๆ นะคะ แล้วก็สาม จะเป็นลักษณะการออกแบบป้ายองค์ความรู้ในศูนย์เรียนรู้แห่งนี้นะคะ ก็ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ก็คือศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับโคมไตนะคะ วัตถุประสงค์ของกิจกรรมก็คือเพื่อส่งเสริมสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมของชาวไทยใหญ่นะคะ หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องโคมไตของเราให้คงอยู่นะคะ สอง ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับการส่งเสริม หรือว่าสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับกลุ่มนะคะ โดยที่จะให้กลุ่มนั้นเกิดรายได้อาชีพนะคะ ก็คือมีรายได้เกิดจากวิถีวัฒนธรรมของตนเอง แล้วก็นอกจากนั้นแล้วก็คือจะเป็นเกี่ยวกับจะใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับโคมไตนะคะ